ไม่เคยดื่มเลยอะมันอันตรายอะ
โอ้โหดูสิดูสิดูสิเราเจอใครอีกแล้ว
โอ้
โอ้ไม่
ล่ะดูสิเราเจอใครอีกแล้วล่ะโอ้ ว่าไงหรือ มีอะไรถึงมาหาข้าถึงที่หรือแม่นาง
อึ๊บ
ถ้าไม่มีอะไร
แล้วเจ้ามาทำไมหรือหืม
เออข้านัดเจอกับสหายที่นี่
โอ้จะมีสหายด้วยหรือ
ข้าเองอ่ะ
นี่ไงเขาเป็นหมอ
โอ้ เป็นหมอเจ้ามีอะไรขายไหมเช่นผ้าพันแผล
ข้ามีแต่ยาไอ้ขวดม่วงๆ
ตอบเร็วๆสิท่านหมอ
ข้ามียาม่วงนะ
ยาม่วง ผ้าพันแผลเจ้ามีไหม
มีลูกอมไหม
ข้ามีแต่ข้ายังไม่คราฟเลยข้าต้องไปคราฟ
ครับคือไรอะ
ครับอะไรหรือ
ประดิษฐ์นะท่าน
พูดไรอะ
อืม เจ้าควรจะไปเบิกมานะ เพราะว่ามันอยู่ตรงนั้นเองนะสหาย ใช่ไหม
ต้องไปอยู่เหมือนจะอยู่ไกลอยู่นะท่าน
เบิกม้าเลยท่าน
ไม่ใช่สหาย ข้าหมายถึง นั่นน่ะ เขาเรียกว่าอะไรหรือ
โรงหมองั้นรึ
โรงหมอ
เออ อืม
โรงพยาบาล
ข้าขอตัวไปซื้อกระดาษสักครู่
โอ้ ดูหมอคนนี้สิเขาไม่สนใจเราเลยล่ะ อ๋อเขากำลังจะไปทำให้เราเอาล่ะเดี๋ยวข้าขอไป ซื้ออาหารให้ม้าก่อนนะ พอดีว่าม้าข้ามันเริ่มจะหิวแล้วเดี๋ยวข้าจะขัดขาให้มันด้วย
ตู่ชอบกินไรอะ
ข้าสามารถไปเอามาได้หรอ
ตู่ชอบกิน เป็นเหรียญอะไรหรือท่าน
มันอยู่ตรงไหนด้วยท่าน
ข้าก็ไม่แน่ใจเพราะข้าไม่ใช่หมอ
ท่านไม่เป็นไร
เฮ้ยแม่นาง ไม่สิพ่อหนุ่ม
สายจะซื้อของหรือเปล่า
ไปซื้อของน่ะ
แม่นางอะไรอะคุณป้าชัดๆเลยอะ เรียกเขาป้าสิ
เฮ้ย เขาเหมือนไม่ใช่ผู้หญิงนะ
อ้าวเหรอ
เขาเป็นผู้ชาย
แค่ผมยาวเหรอ
ม้ากินแครอทเหรอ
ใช่เขาผมยาวน่ะเขาคงไม่ได้ไปตัดนานมาก
ม้ามันกินอะไรแครอทใช่ไหม
อืม ใช่อะม้าชอบแครอทอะคุณลุง
แล้วเจ้าล่ะ
อืม
น่าจะกินหญ้าละมั้ง
โอ
ชอบ้ลูกอมอะ
ข้าหยอกเล่นนะ
ลูกอมหรือ
ใครพูดอะเมื่อกี้ใครพูดอะ
ที่เป็น
คุณลุงคนไหนอะ
ลูกอมไหนอ่ะท้องท้อง
ใครบอกข้าชอบกินหญ้าใส่หน้ากากกันหมดเลยอะ
หืม
ถ้าลุงแปรงขนให้มันมันจะแบบว่าฟินอะ
ฟินเลยหรือฟินอะไรหรือท่าน
อืม อืมแบบว่า เออรู้สึกดีอะ ให้น้องยังอะ
แต่ท่านรู้หรือเปล่าว่าชายคนที่ท่านพูด
หายแล้วล่ะโอ้ไม่เป็นไรนะเจ้าตู่นะใจเย็นนะ
ซื้อม้าใหม่เปล่า5,000น่ะ
ท่านต้องพูดเบา
5,000หรือ
ใช่แล้ว
มันคือตัวไหน
ก็คล้ายอย่างนี้แหละแต่ของข้ามัน
ให้อาหารไงไว้สัตว์ เวีย
แต่มันไม่มีกระดูกนะ
มันทำไมมันไม่กินล่ะ
น่าจะเลี้ยงดีนะ
หืม
น้องอาจจะอิ่มอยู่หรือเปล่า
มันอิ่มหรือเปล่าอะสหาย
ไม่มันก็ไม่อยากกินนะคุณลุง
โอ้เดี๋ยวข้าขอไปซื้อใหม่ก่อนนะ
อืม
เหมือนว่าข้าจะไม่ได้ซื้อมาล่ะ โอ้ทำไมที่นี่มัน มากผู้คนเสียจริง
เอาข้ามานะข้าไปแต่งม้าก่อน
โอ้ไปแต่งมาหรือ
ขอโทษอะโรคประจำตัวมันกำเริบอะข้าชอบตดอะ
เห็นเป็นบ้าเลยล่ะเจ้าหนู
อืม แต่งม้าคือไรอะ หมายถึงสวมใส่อุปกรณ์ให้ม้าหรือเปล่า
ข้าก็ไม่ น่าจะเป็นพวก อานหรือว่าเกือกม้าหรือว่าจะเป็นเชือกหรือว่าจะเป็นหน้ากากของมันน่ะ
อืม อืมตกใจเลยแต่งอะ
กินนะ
เก่งมากเลยอะ อย่ากินเยอะอะตู่ ขอร้อง
กินเยอะข้าว่าม้ากินเยอะมันก็ดีนะม้าเจ้าดู
เปลืองอะ
ผอมมากเลยนะ
ลุงดื่มน้ำหน่อยอะ
ลีนม้าเจ้าดูแข็งแรงนะ โอ้โอ้
โอ้ฉันไม่ได้อยู่บนม้าล่ะฉันขอซื้อแครอทก่อน เฮ้ยเจ้าหนู สหายเสร็จหรือยังเอ่ย
ยังไม่เสร็จ
โอ
เป็นเด็กดีนะเจ้าตู่
้
เป็นเด็กดีหรือเปล่า
จะเสร็จได้หรือยังล่ะหืม
ตู่อะ อืม
จะเสร็จได้หรือยัง
ตู่มันค่อนข้างที่จะบื้ออะแล้วก็ชอบกินอะ
พ่อหนุ่ม
ชี้ตัวมันมา
ข้าเรียบร้อยแล้ว
นี่ตู่
พูดจาให้มันมีอะไรน่าฟังหน่อยสิ ระวังปากไว้นะสหายอย่าหาว่าข้าไม่เตือนล่ะ เฮ้ยเจ้าชี้ข้าอีกแล้วหรือ
ใช่ข้าชี้ท่านนั่นแหละ
ชี้ทำไมโอ้
ยืนยันเป้าหมายหน่อย
จะได้ยินข่าวว่าแกเป็นผู้ปกครองอามาเดโดไม่ใช่หรือไง
โอ้ว่าไงหรือ
แกทำอะไรกับแม่หญิงไว้แล้ว
เขารังแกข้า
แม่นาง
ชัดเจนหรือเปล่าแม่
เดี๋ยวฉัน
ทำไมแกชักปืนทำไมเวน
หญิง
โว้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 เก็บ
โอ
แก้จะเอาลงหรือไม่เอาลง
ปืนก่อนสิ เก็บปืนก่อนสิโอ้โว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 ้นั่นไม่ดีนะสหาย
ข้าลงแล้วโอ้ เฮ้ย
โอ้ถ้างั้นถ้าอย่างนั้นก็แกก็ยกมือขึ้นซะ
แล้วแกมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ใครบอกให้แกเดินวะไอ้สารยับ
ยกมือสิไอ้ตาโบเชิ้ตแดง
ฉันบอกว่า
ฉันบอกให้แกยกมือขึ้น
ให้แกอยู่เฉยๆแกได้ยินหรือเปล่า
ปืนจ่อหัวแกอยู่แก
เจ้าไม่เห็นได้พูดเลย
พวกแกเป็นใครหรือ
ตกติกเมื่อไหร่หัวแกกระดุก
ยกมือขึ้นน่ะ
พวกแกเป็นใคร
ฉันทำตามคนที่จ้างงานฉัน
ใช่
ใช่
แกมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
คนจ้างงานฉันมา
เขาจ้างแกเท่าไหร่ล่ะ
วันนี้ ฉันเปิดเผยข้อมูลจ้างไม่ได้อยู่แล้วว่าเขา
ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้
เขาจ้างแกเท่าไหร่
จ้างฉันเท่าไหร่แต่ ตอนนี้แกต้องยกมือ
มันก็ขึ้นอยู่ว่าจำนวนเงินที่แกเสนอให้ฉันนั้นมันเท่า
เขาจ้างแกเท่าไหร่ล่ะ
ไม่จำเป็นต้องบอกว่าเขาจ้างฉันเท่าไหร่
ฉันจะได้รู้และฉันจะได้เสนอให้แกไงสาย
หนูมานี่หน่อยโอ้เจ้าหนู
แกก็เสนอมาสิ
โว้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 
ทำไมท่านพูดอย่างนั้นล่ะ
ไอ้มานี่หน่อย
เขาจ้างแกเท่าไหร่
ฉัน ไม่จำเป็นต้องบอกนะว่าเขาจ้างเท่าไหร่
เพราะแกบอกว่าถ้าฉันให้ราคาดีแกจะ
โอ้ข้าโดนเข้าไปไม่ได้น่ะ
ยอมเปลี่ยนใจไม่ใช่หรือ
เอ๊จะไม่ได้บอกให้แกไปเท่านั้นแหละ
หืม
ท่านมีอะไรหรือ
จะยืนอยู่กับเพื่อนแกเนี่ย
แกยกมือขึ้นเลยอ่ะ
โว้ หาย
ท่านมีเรื่องอะไร
ไอ้ตาโบ
เอาละเหมือนว่าจะมีปัญหา
ถามโตดีใช่ไหม
เอาละเอาละเอาละ
หืมแม่หนู
อย่าคิดจะสู้
มีเยอะกว่านี้ แต่วันนี้มีเท่านี้
โอ้แม่นาง
ไอ้คนที่บังคับเจ้าให้อะไรนะจูบมืออะไรสักอย่างคน
ใช่
นายจ้างไม่นายจ้างจะเอาคนไหน ที่บอกว่าจับเป็นอ่ะ
ได้แค่คนเดียว
เอาละเขาจ้างแกเท่าไหร่ฉันขอคุยกับแกได้ไหม
ใช่ได้คนเดียว
ไม่นะ
มันก็ขึ้นอยู่กับแกจะให้ฉันเท่าไหร่
เขาให้แกเท่าไหร่ล่ะฉันจะได้รู้
ด้วยสัจจะของกลุ่มซีบองดอย
เฮ้ยแกหยุดพูดดิแม่หนู
เอ้า
แกลองเสนอเงินมาสิไอ้ตาโบ
เออ
โอ้ช่วยใช้สรรพนามดีๆหน่อยสหาย
ทำไมล่ะแกทำ
ฉันไม่ได้
ไม่สน
อะไรฉัน
ไม่ให้เกียรติแกนะ
ฉันสนแต่เงินแต่ทองเท่านั้นแหละ
ฉันก็ถามอยู่นี่ไงแก
มีอะไรเสนอให้ฉันหรือ
เอ้
ไม่ได้ยินหรือว่า
เปล่าฮะ
แกรีบพูดมา
ฉันถามว่าเขาให้แกเท่าไหร่
ฉันให้นางให้ฉัน20,000
โอ้นางคงไม่มีเงินขนาดนั้นหรอกนะฉันคงไม่เชื่อหรอก
แต่นางจ่ายมัดจำมาแล้วนะโว้ย
ใช่
เท่าไหร่
2,000
2,000
เออ
ท่านหลงกลละ ข้าว่า
เอาละฉันให้แก5,000
เฮ้ยถ้าแกให้ฉันจริงแกก็ยื่นมาสิ ยื่นมาเลย
แต่แก ต้องกลับไปหาแม่นางคนนั้น
เอ้ยเจ้าขว้างใส่ใครน่ะ
ทีโทษทีเชือกลั่น
ดีไหม
เอาเป็นว่าถ้าฉันได้เงินแก5,000แล้วฉันจะไม่ยุ่งกับแกเลยโอเคด้วย
อืมได้เลย
จบง่ายๆเลยไม่ยืดเยื้อด้วย
เอาละได้เลยสหาย แล้วแกก็กลับไปถูกไหมถ้าแกได้เงิน
นั่นก็ถูกของแก
งั้นแกบอกให้ลูกน้องแกวางปืนได้ไหม
ไม่รู้สิ
เงินมันก็ต้องมาที่กระเป๋าฉันก่อนหรือเปล่า
พอดีฉันก็ได้รับคำสั่งจากซีบี
หืม
แกก็ต้องเก็บปืนก่อนหรือเปล่า
เป็นว่าฉันเก็บคนเดียวแล้วกัน
เสียใจด้วยแม่หนูทุกอย่างอยู่ที่หัวหน้าน่ะ
ตลักสองยื่นมาเลยพ่อหนุ่ม
หัวหน้าซีบองดอยน่ะ
เอาละเอาละมาทางนี้ดีกว่าฉันขอไปธนาคารแกตามฉันมา
อยากจะรู้ว่าพวกท่านจะมีเหลี่ยมอะไรสู้ชายคนนั้นได้ไหม
อืม
โอเคอยู่เฉยๆด้วย
ฉันไม่เคยเกิดมาฉันก็ตัววงกลมแล้วไม่เหลี่ยมหรอก
โอ้ใจเย็นๆสินี่มันธนาคารแกควรจะเก็บปืนนะ แกไม่กลัวในธนาคารแจ้งนายอำเภอหรือไง หืม
แกส่งเงินมาสิ อย่าตุกติกเยอะ
ฉันไม่ได้ตุกติก เขาให้แกเท่าไหร่2,000ใช่ไหม
ถูกต้อง2,000
อืมแล้วแกชื่ออะไร
ฉันชื่อบ๊อบเอเวอร์กรีน
มาจากที่ไหน
แกไม่จำเป็นต้องถามอะไรเยอะแยะไอ้หนุ่ม
หน่อยรักตัวเองหน่อย
จะจ่ายหรือไม่จ่ายแค่นั้น
กระสุนบางชนิดมันทำให้แกตายไม่ฟื้นเลยก็มี
อืมแกคิดว่าไงล่ะ
เหมือนฉันอะ
นับ1 ถึง 3แกจะยื่นเงินมาหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ยื่นหรือไม่ยื่น ถ้าไม่ยื่นแกก็เดินไปซะ
ใจเย็นๆสิ
เดี๋ยวเวลาเป็นบ้า
ควักปืนพร้อมกันไหม
เอาละเอาละเอาละระวังนะสหาย
พอเราควักปืนพร้อม
ท่านว่าตอนนี้เราจะเสี่ยงดีหรือเปล่า
มันขอ5,000ให้มันไปแล้วเราไปเคลียร์กับแม่นางดีกว่าไหม
ให้มันไปเถอะได้ข้าว่าอย่างนั้นจะดีกว่า
เอาละเข้ามาสหาย
สหายเราไม่อยู่
ไอ้คนที่อยากได้เงินอะเข้ามาเลย
ฉันจะให้แกออกมาโดยนับ1 ถึง 3ถ้าแกไม่ออก ถือว่าแกปฏิเสธฉันแล้ว แกเข้าไปข้างในนั้นนานเกินไปแล้ว
โว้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 
มานี่แล้วลุง
โอ้ อา
เอ้ยดูแกลงไปนี่
ข่วยเอ้ย
เฮ้ย อันนี้ใครอะ
เสียชีพอย่าเสียสัตว์
เป็นว่างานเราจบแล้วแค่นี้
ไอ้คนนี้หรือเปล่าอ่ะไอ้เป้าหมายกันเราอะ ใช่คนนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะอย่าไปเคลื่อนย้ายมันปล่อยไว้อย่างเงี้ย
เออไอ้ เจ้า
ได้เลยแม่นาง เธอชอบแบบนี้ใช่ไหม
ลุงมีสติไหม เห็นท่าไม่ดี เลยรีบ ขี่ตู่มาจะช่วยอ่ะ ชนเลยขอโทษอะ
ไม่เป็นไรเจ้าหนู
เอ้ยแกเป็นอะไรกับชายคนนี้เนี่ย
แกยังมีสติอยู่หรือเปล่าไอ้กลัว
โอ้
เขาสลบ
แกเป็นอะไรกับชายคนที่สลบอยู่
เมื่อวานข้าขอร้องท่านดีๆแล้วใช่ไหม ว่าอย่าทำแบบนั้น
ไอ้หนูแกได้ยินฉันหรือเปล่า
ข้ากลัว
ท่านมีสติอยู่หรือเปล่า
เห็นว่าแกเป็นเด็กอ่ะ
ไอ้กลัว
ขึ้นยืนขึ้นมา แกเป็นอะไรกับคนที่สลบอยู่ตรงนี้
เออ เขาเป็นคุณลุงของผมอ่ะ
แกจำความเจ็บนี้ไว้ซะ และอย่ามาหยั่งกับข้าอีก
คุณป้าคนนั้น
หวยเอ้ยไอ้เหี้ย
เงินสลักหมายเลข2
เพื่อนกูแม่งโดนเฉยๆหรอกไอ้สัตว์ ถ้าเพื่อนกูไม่โดนนะมึงโดนกูแค่นั้นแหละ
โอ้แต่ตอนแรกเราตกลงกันว่าจะจับเป็นไม่ใช่จับตาย
แล้วยังไง
ราคามันก็เลยต้องลดลงหรือเปล่า
แล้วแต่แม่หนู ว่าจะมีปัญหากับเจ้าบรูคนั่นหรือว่าจะมีปัญหากับฉัน
สลับแน่ โอ้
หรือว่าเราคุยกันแล้ว ส่วนที่เหลือก็คือส่วนที่เหลือ
งั้นขอเอา ร่างกายคุณลุงไปฌาปนกิจก่อน
อะไรคือฌาปนกิจอะเขายังไม่ได้เสีย
ขอบใจ
จบงาน
ชีวิตเขาแค่โดนกระสุนยางยิงจนสลบ
อึ๊บ
ไอ้น้องไปทำงานเราต่อดีกว่า
อืม
ไปของเรา
ขอบใจท่านบาท
อึ๊บ
ท่านได้ยินที่ผมพูด
แกล้งตายไว้คุณลุง
ฉันพยายามอยู่
พูดเสียงดังเดี๋ยวเขารู้อะ มีผ้าพันแผลไหม
ฉันไม่รู้ มันเจ็บเหลือเกิน มันว่าฉันโดนกระแทกเข้าที่ม้ามซ้าย
ฝีมือพวกมันแน่นอนอ่ะ
โอ้ มันขี่ม้ามากระแทกฉันด้วย
อืมใช่เลยอ่ะมันแบบว่าทีเผลอ เก่งเหลือเกินอะมากันหลายคนอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าดูแลเองอ่ะ
เฮ้ย เวนเอ้ย กูจะรอดอยู่ละ ไอ้สัส
ข้าแข็งแรงไหมอะ
โอ้ เจ้าเป็นอะไรมากหรือเปล่าสหาย
นอนพักตรงนี้ก่อนนะคุณลุง
ทำไมท่านไม่ทำตามที่เราคุยกันไว้ก่อนล่ะท่าน
ข้าพยายามแล้วท่าน
โอ้โห เจ้า มีความอดทนมากเลยโดนยิงไปหลายเม็ดอยู่
ข้านึกว่าท่านจะตาย
ใช่
ถ้าท่านพูดว่าท่านจะยิงข้าก็ช่วยละ
สงสัย ใช่แต่พวกมันมาเยอะสิ
เราไม่กลัวหรอก
ยิงเด็กไม่ได้ครับ
เฮ้ยแต่มันงานมันเสร็จแล้วข้าว่า
ถ้าเราตกลงกันนะ
เรา ฆ่าแม่หญิงทิ้งเลยดีกว่าไหม
เราไปติดตามแม่หญิงคนนั้นไว้ดีกว่า
ใช่แม่หญิงคนนั้น มันชื่ออะไรวะ
เดี๋ยวกูกลับมา อ่าโอ้
ลุกไหวไหมอะ
เกิดอะไรขึ้น โอ้ เกิดอะไรขึ้นหรือ
เออ ลุงโดน ลุงโดนแล้วพวก แก๊งถอดเสื้อชนอ่ะ แล้วก็สลบไปเลยอ่ะ
โอ้ท่านทำไมท่านเจ็บงั้นหรือ ท่านมาร์ตินใช่ไหม
ข้าช่วยนะ
อืม
โอ้โห
เอาละ
พวกมันเยอะมาก
เราไป
นี่ปืนของท่านยังไม่ได้อีกหรือ
ใช่แล้วสหาย
ท่านประกอบไปกี่รอบแล้วเนี่ย
สองแล้วล่ะ
โอ้
อืม ข้าว่าท่าน มาร์ติน ตีปืนเยอะกว่า
โอ้โห
แต่
แต่มาร์ตินใช้ไปสามรอบแล้วล่ะ
เขาดว งน่าจะสวยนิดหน่อยนะ
ใช่แล้วล่ะ
ข้าว่าเจ้าน่าจะต้องเพิ่มดวงเจ้าแล้วล่ะ ท่านมาร์ติน
สายมียาแก้ช้ำในไหม
ท่านเลขอะไรเลขสลักอะไรนะ
เจ้า สลักไว้อะไร
109อ่ะ
ของข้าหมดท่านให้เขาได้หรือเปล่า
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วล่ะเอาละ
ใจท่านมากสหาย
ข้าได้ยินว่าพวกนั้นมันเสร็จงานแล้วนะ
เราไปคุยกันต่อด้านในเถอะ
พวกมันรุมกันแบบหมาหมู่เลย
ไม่เป็นไร เจ็บนี้ไม่ถึงตายหรอก
ข้าก็ว่า
ให้ข้าใส่ยาให้ไหมอ่ะ
โอ้ เจ้าใส่ยาได้หรือ
อือ
โอ้ ใจท่านมาก เจ้าหนูน้อย
เจ็บข้างไหนอ่ะซ้ายหรือขวา
เอาละเท่าช่วยบอก อะไรที่เกี่ยวกับแม่นางที่แม่นางพูดตอนข้า ล้มลงไปหน่อย มีอะไรไหมเพิ่มเติม
ข้าไม่น่ามีแล้วนะ ข้าได้ยินว่าพวกมันเสร็จงานแล้วน่ะ
ข้าก็สลบไปพร้อมกับสหายนั่นแหละ ข้าช่วยสหายข้ายิงมันไปอ่ะ
โอ้ โอ้
แม่นาง น่าจะจ้างพวกนั้นมาฆ่าเจ้าโดยเฉพาะนะสหาย
อืมโอ้นั่นใครมาน่ะ ทำไมเขาใส่หน้ากาก แบบเราเลย
เฮ้ย
เขามายืนทับลุงอ่ะแล้วเขาก็พูดว่าจำความแสบนี้ไว้นะอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้ น่าเกลียดเป็นบ้า
อืม
มันจ้าง
เอาละสหายแจ็คใช่ไหม
ข้าไม่ใช่ข้ามาร์ค
ข้ามาตินข้ามาติน
ข้าไมเคิล
ไมเคิล เจ้าได้ซื้อชิ้นส่วนไปไหม
ข้ามีอยู่หนึ่งชิ้น
หนึ่งชิ้นหรือ
ส่วนตีได้อีกสองชิ้น
ตีได้อีกสองชิ้นหรือ
ใช่ท่าน
โอ้นั่นใครน่ะ
อ้าวแต่ไม่มีด้ามจับนะท่าน วันนี้ด้ามจับข้าหมด
ใครเนี่ย พวกท่านคือใคร
นั่นใครน่ะ
เขาบอกว่าเขาจะมานั่งพักเฉยๆอ่ะ
โอ้ที่นี่ไม่ได้เปิดให้บริการนะสหาย
สหาย
สหายเราไม่อยู่มันไม่มีใครดูแลร้าน
ใช่แล้ว
เอ้ยพวกท่านออกไปก่อนสิ
ร้านปิดนะท่าน
ร้านปิดนะสหาย ขออภัยท่านด้วย
พวกท่านรบกวนออกไป
โอ้แล้วคนที่ยืนพิงกำแพงนั่น ประชาชนงั้นเลย
อืมเป็นคุณลุงแถวเนี้ยแหละเขาเป็นคนดูแลร้านอ่ะ
โอ้ โอเค เราจะทำยังไงดีล่ะ
แต่พวกท่านมีอลูมิเนียมกันหรือเปล่า
ไม่มีเลย
ข้ามีเจ็ด
ท่านจะต้องใช้หรือเปล่าล่ะ
แท่นนี้ข้ามี10 ข้าไม่ได้ใช้ข้ารับมาไว้เพื่อสหายพวกเรานี่แหละ
เอาล่ะเราไป
โอ้
ดูที่ ประกอบปืนไหมถ้างั้น สามารถประกอบได้ไหมสหายหรือว่าไม่ได้
ได้เลยว่า
ไม่มีแค่ด้ามปืนด้ามจับนะท่าน
ด้ามจับเราจะต้อง
ตัดไม้เหรอ
จ้างใครหรือ
ช่างไม้นะ ข้าว่าตอนนี้น่าจะมีเยอะช่างไม้
ช่างไม้
พอเราไปรอดักที่นู่นดีกว่า
เราไปรอไปลงไม้ก่อนหรือเปล่าล่ะ
เราควรจะไปที่ไหนก่อนสหายท่านนำเลย
น่าจะไปโรงไม้ได้ท่าน
เราเดี๋ยวข้าพา
เอาละ
เราอะไปตรงไอ้ตรงจุดครับทั้งหมดเลยก็ได้นะ
อืม
ไอ้ตรงลงนั้นอ่ะด้านล่างน่ะ
มันเป็นชนเผ่าหรือว่ามันเป็นอะไร
มันไม่ได้เป็นชนเผ่าอะ
มันไม่ได้เป็นชนเผ่ามันแค่ถอดเสื้อให้เหมือนชนเผ่าน่ะ
โอ้เอาละ
ม้าข้าสิ
เหมือน
เดี๋ยว
เหมือนว่าตู่จะเจ็บหรือเปล่า
ฉันไปกับ สหายนะใช่แล้วตูเจ็บละแต่ฉันจะมารักษามัน
อืม
โว้ว
ไปด้วยลุง
หมายว่าฉันจะขึ้นไม่ได้
เราเจอกันด้านล่างนะสหาย
โอ้โหโว้โว้
นี่ลุงกิกกี้
ท่านยังขึ้นไม่
ขี่มีมี่
ไม่ได้
ได้เลย
ไปสิข้างหลังอ่ะ เนี่ย
ข้าต้องทำยังไงหรือ
เนี่ยขี่มีมี่ไปสินี่ตัวนี้
หรือว่าจะขึ้นม้าข้า
อ่า
ด้านขวามืออะ
อ๋อม้าข้ามี
เราต้องเดินทางระยะไกลเดี๋ยวข้าไปเบิกเกวียนมาดีกว่า
โว้ว
โว้ว
โอ้เจ้ามีเกวียนด้วยหรือ
โว้ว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 
ข้าลงเลยข้าเก็บม้าข้าละ
คนนี้รวยจังวะ เหี้ย
เขามีเกียร์ด้วยเหรอ
โว้วโว้วโว้ว
เกวียนอ่ะเจ้าหนูเกวียนอ่ะ
เวียนอะ
เกวียน เกวียนเอาไว้ใช้เดินทางหลายคนน่ะ แบกของได้ด้วย มีไว้ก็ดีนะแต่มันแพงน่ะเกวียน
ข้าว่าข้า
เอาล่ะ
จะซื้อแหละ
เจ้าหนูน้อย
ตอนแรกอะ
ข้าจะให้ภารกิจกับเจ้า
ทำร้ายอ่ะ
เจ้าไปสืบมาพวกมันอยู่ชื่ออะไรกวนอะไร อยู่ที่ไหน เป็นหลัก
ยากเลยอ่ะ
เจ้าควรจะตามมันไปข้าว่ามันอยู่ไม่กี่ที่หรอกละแวกนี้นะ
โอ้เกวียนเจ้า
ใช่ละ
กี่คนอ่ะ
เดี๋ยวข้าจะกลับมาถามเจ้านะเจ้าหนู
นั่งได้แค่สองอ่ะท่านร้องขึ้นได้หรือเปล่าแต่มันนั่งได้
โอ้ข้าขึ้นไม่ได้นะสงสัยข้าต้อง
อาจจะไม่ได้นะท่าน เพราะท่านต้องขี่ม้าตามข้ามาเจอกันที่ลัมเบอร์โซนนะท่าน
ม้าน่ะ ได้ท่านลัมเบอร์โซน
เหนื่อยเป็นบ้าสหายเราก็มาโดนรัฐบาลเรียกเข้าพบ
ว่าข้ามาหยุดแค่1 วัน